โอ้โห
เผื่อตำรวจตามมาจับ
ล้นล้นเลยทุกคน
มันไม่ได้ล้นหรอกมึงอะตักเยอะ
ตักเยอะ ว่ายำเขาชิ้นใหญ่มาก คือตอน guzjung มาถึง
ใช่
guzjung เห็น guzjung ตกใจมากฮะนี่ไซส์กุ้งเหรอ
ใช่กุ้งนะ
ใหญ่มาก
นี่คือแซลมอน
อือหือ โอ้ ใส่พริกเผา
อืมผมไม่ต้องละ อืม สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel อีกแล้วทริง คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมากินยำกันนะคะที่บ้าน ชิ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราชวน guzjung มากินยำฉลองครัวใหม่เราบอก guzjung ว่าเราทำครัวใหม่มันก็จะต้องตื่นเต้นมากคิดว่าเราทำครัวแบบยิ่งใหญ่อลังการไม่ค่ะเขามาทำฝ้าในครัวใหม่เท่านั้นเองอยากเปลี่ยนฝ้าเป็นสีเหลืองนะคะเพราะเขาบอกว่าสีเหลืองที่ทำให้เรารับทรัพย์ก็เลยเปลี่ยนฝ้าใหม่แล้วก็ทำเป็นสีเหลืองนั่นเองคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เลยชวน guzjung มากินยำกันร้านยำวันนี้เป็นร้านตำยำแซ่บลาดกระบังซึ่งเป็นร้านที่เขาส่ง inbox มาหาเขามาตั้งแต่ช่วงที่รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์กรุงเทพกาศไม่ให้นั่งที่ร้านค้าเขาก็บอกว่าร้านเขาเนี่ยเปิดมานานแล้วรสชาติอร่อยมากแต่ว่าแบบพอเจอวิกฤตเศรษฐกิจไปหลายๆระลอกแบบนี้เนี่ยก็กระทบเยอะมากอยากใช้ช่วยแบบคุณข้าวเม่าลองชิมดูนะคะแล้วถ้าอร่อยบอกต่อข้าวเม่าก็เลยอ่ะโอเคสั่งมากินดูนะคุณผู้ชมดูว่าจะเป็นยังไงแต่คิดว่าอร่อยนะคะดูจากหน้าตาแล้วที่อาหารมาถึงนะคะเดี๋ยวเราไปกินกันเดี๋ยว guzjung มาถึง guzjung มากินด้วยนะคะแล้วก็มาดูกันว่าตำยำแซ่บลาดกระบังจะอร่อยแค่ไหนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe
แค่นี้หรอ
และกดแชร์ด้วยนะครับ
แค่นี้หรอ เดี๋ยวไปกินกันข้างนอกนะคะ และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเรา ชิงชิงโอ้ย
ค่ะ
หยอก guzjung jiraa ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า guzjung เข้ามาแล้ว guzjung ก็บอกว่าไหนครัวมึงไหนใหม่ใหม่ตรงไหนทุกอย่างเหมือนเดิมนี่ไงคะ
เออ ตรงไหน แหงนหน่อย
มันใหม่ที่ฝ้านี่ไงคุณผู้ชมเขาบอกว่าฝ้าสีเหลืองจะเหนียวซับมาให้เรานี่เหนียวซับหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้เหนียวซับออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าโดนไปจุกทีเดียวและนี่คือมีกบนะคะ
อุ้ยแต่ไม่ได้แต่งหน้าดูสิโดนแกงเลยมันบอกว่ามาบ้านเข้าบ้านทุกคนกันเองทั้งนั้นไม่ต้องแต่งตัวไม่ต้องอะไร
ใช่ค่ะ
มันหลอกล่อฉันขับรถมาส่ง
อ่า
มา มาเป็นชุด
ซึ่ง
มาเป็นชุดกลัวคนเม้นว่าไม่สวยมาเป็นชุด
ในขณะที่ ใช่แต่ดาหวันก็แต่งตัวบาๆแบบนี้กบมาเหมือนกันนี่ค่ะ
อืม
มึงไปไหนเอาดีๆมึงไปไหนมึงแต่งตัวไปไหน
ไม่ได้ไปไหนมา
ไม่ขึ้นงานเหรอวันนี้ขึ้นงานเหรอ
ไม่ไม่มีงานก็เลยมา
วันนี้ไม่ได้ขึ้นงานนะอ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปกินตำยำแซ่บกัน guzjung น่าจะหิวแล้วแหละดูหน้าออกเพราะว่าถ่ายรูปเล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว คุณผู้ชมและนี่ก็คืออาหารของเรานะคะวันนี้เป็นร้านตำยำแซ่บลาดกระบังที่บอกว่าก็มีความอุดหนุนร้านค้าที่แบบว่าต้องการความช่วยเหลือเหมือนกันเพียงแต่ว่าของเขาอาจจะน้อยกว่าช่องอื่นนิดนึงเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเลือกคอนเทนต์เออเป็นคนอยากแบบคืออยากเลือกอะไรที่ตัวเองอยากทานจริงๆเออนั่นแหละนะเพราะว่าบางทีมันก็จะมาเยอะจริงๆอันนี้ต้องยอมรับนะคะ
อือฮึ <chuckles> อ่าฮะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ยำน่าสนใจ
ใช่คือจะบอกว่ายำเขาชิ้นใหญ่มากคือตอนกระจังมาถึงกระจังเห็นกระจังตกใจมากว่าฮะนี่ไซส์กุ้งเหรอ
ใช่ ใช่กุ้งตรงนี้กุ้งใหญ่มากแซลมอนใหญ่มากและที่สำคัญ
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
มันมีกุ้งกับแซลมอนที่เป็นดองซีอิ๊วเกาหลีมาด้วยเอออันเนี้ยมันก็เลยมันก็เลยเป็นความแบบว่ากรุบกรุบน่ากินนะคะ
อ๋อ มีกิมมิคที่แตกต่างจากร้านยำอื่นนิดหน่อยอ่า
ถูกต้อง ใช่ซึ่งเราจะมาเริ่มกินกันเลยก็ไม่ได้เธอเพราะว่ามันแบบ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้แน่นอน
มันมีเรื่องสำคัญที่เราต้องมาคุยกับคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะ
ใช่ก็คือก่อนกินข้าวเดี๋ยวให้กระจ่างอ่านหนังสือก่อนเล่มนึงแล้วก็นั่งสมาธิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อุ๊ย <laughs> อย่านะคะอย่านะคะ
โอ้ย อ่าคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะมากินกัน
<laughs> อืม
อาหารจุกๆแบบนี้เดี๋ยวมีเส้นหมี่เดี๋ยวมีข้าวเหนียวนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทานคินดูก่อน
ค่ะ
หนึ่งเม็ดนะคะก่อนอาหารเพื่อช่วยที่จะบล็อกแป้งบล็อกไขมันเร่งอัตราการเผาผลาญที่สำคัญก็คือเป็นดีท็อกซ์อ่อนๆลดไขมันที่สะสมบริเวณผนังลำไส้ทำให้พุงยุบเอวคอดของเรา
ค่ะ อ่า
ตัวนี้ทำไมหนึ่งปีเต็มๆถูกต้องคุณผู้ชมเพราะว่าปีที่แล้วเขาบอกกระจังอ้วนมาก
ที่เรา test กันมา
insert วิดีโอนี่เราสองคนเหมือนอึ่งอ่างสองตัวกอดกัน
<laughs>
คือมันไม่ไหวจริงๆคือตอนนั้นน่ะลองทุกวิถีทางแล้ว
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นการแบบไปซื้อยาลดน้ำหนักที่มันมีอย.บ้างไม่มีอย.
ใช
บ้าง
่
การพยายามอดข้าวอดน้ำ
อ่าฮะ
ทุกอย่างทรมานหมดใจสั่นปวดหัวนอนไม่หลับ
ค่ะ อือฮึ
คุณผู้ชมเราก็รู้สึกว่าเราต้องหาตัวช่วยมาช่วยเราเพราะเราเป็นคนที่ชอบกิน
อือฮึ ใช่
กินแล้วมันมีความสุข
ใช
นะ
่
ก็เลยได้เป็นคินดูตัวนี้ออกมานะคะอยากจะบอกกับทุกคนว่าการลดน้ำหนักเป็นเรื่องของกำลังใจมาเป็นสำคัญอยากให้ทุกคนมีกำลังใจก่อนอยากจะลดน้ำหนักอยากจะมีหุ่นที่แบบเล็กลงนะ
อือฮึ ค่ะ ตามเป้าหมาย
อ่าก็
อ่า
ให้ตั้งกำลังใจไว้ค่ะแล้วก็ add ไลน์มาตรงนี้ค่ะแอดคินดูนะคะที่เราขึ้นไว้
แอดกินดู มากินก่อนเลยนี่จะบอกว่าเมื่อเช้าฉันกินไปเพราะว่าเมื่อเช้าฉันถ่ายหมูกรอบและอยากจะบอกว่ากินหมูกรอบไปแล้วทุกคนพอกินเสร็จแล้วนี่ขับถ่ายโล่งตัวออกไปมากเลยเพราะว่าบล็อกทั้งแป้งของหมูกรอบน้ำมันของหมูกรอบและไม่พอแค่นั้นหลังจากนั้นฉันเพิ่งจ้างเทรนเนอร์มาวันนี้เพราะฉันอยาก firm ฉันจ้างเทรนเนอร์ฉันออกกำลังกายชั่วโมงครึ่งเธอเชื่อไหมฉันไม่เวียนหัวไม่ใจสั่นไม่เหนื่อยเลยแต่เหงื่อออกเยอะขึ้น burn มากขึ้น
อ๋อ อ่า อ่า อ่าบอยเรื่องหนึ่งหนึ่งปีที่เอสมากัจจังลดไปสิบโลเขาเอาลดไปสิบกว่าโลนะคะกัจจังออกกำลังกายเขาไม่ได้ออกนะคะเขาเป็นคนไม่ออกกำลังกายเลย
อืม อือฮึ บ้าง อ่า
เขาเป็นคนไม่ออกกำลังกายเลย
ก็จะมีเป็นสองเคสนะคะให้เราดูเป็นตัวอย่างกัน
แล้วก็มีคอมเมนต์เยอะมากช่วงนี้ว่าพี่มาไปทำอะไรกับปากมาปากกว้าง ขึ้นก็บอกว่าคนเรามันไม่วันปากกว้างขึ้นคือหน้ามันเล็กลงพอหน้ามันเล็กลงปากที่มันเท่าเดิมมันก็เลยดูกว้างขึ้นแค่นั้นเองนะคะคุณผู้ชม
อ้าวไม่ได้ไปทำอะไรหรอแบบขยายปากอะไรเงี้ยอ่าไม่นะ
ไม่ไม่ได้ไปทำอะไรโอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ อาจจะบอกว่ากินจริงนะเพราะว่านี่ให้ดูหนึ่งแคปหนึ่งแพ็คมันมีสิบห้าแคปซูลแบบนี้จุกๆซึ่งก็นี่ก็ใกล้จะหมดแล้วเลยอยู่สองแคปซูล
ก็คือปกติอ่ะส่วนมากเขาจะให้สิบแคปซูลจริงๆอ่ะทางโรงงานเขาก็จะแนะนำให้เราทำสิบแคปซูลเพื่อประหยัด cost แต่เราบอกไม่เอาแถมอีกครึ่งครึ่งแผงเลย
ไปหาดูได้เลยคุณผู้ชมส่วนมากใส่สิบและที่สำคัญคือของเรามั่นใจในคุณภาพวัตถุดิบแล้วใส่ไปเลยจุกๆสิบห้า
ใช่ บอกเลยเอาสิบห้าเอาให้เห็นผลน่ะกล่องแรกให้มันเห็นผลไปเลยอ่ะ
ยังอย่ายังไม่ add ไลน์ไปอีกงงไปหมดแล้วนะเออ
อ่ะยังอีก <laughs> อ่า
สำหรับคุณผู้ชมที่ช่วงนี้เห็นข่าวของ guzjung บ่อยๆนะคะก็อยากจะประกาศจุดยืนไว้ตรงนี้ว่าเขาเมาเข้าข้างเพื่อนอย่างเต็มที่ แล้วฉันมั่นใจมากว่าเพื่อนฉันไม่ผิด ฉันพูดตรงนี้เลยนะคะเพราะฉันอยู่ในเหตุการณ์จริงในทุกๆเหตุการณ์
เพื่อ พูดเพื่อประเด็น
ฉันบอกเลยมันหมั่นไส้
จุดประเด็นอะ
จุดประเด็นป่ะ
สุดท้ายให้มันจบจบไป
อืม นี่ นี่คือแซลมอนซึ่งรู้เลยว่าดองซีอิ๊วเกาหลีเพราะอะไรโรยงามา
อืมใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นก็ไม่รู้หรอก
แล้วก็คือจิ้มซีฟู้ดเหรอ
ฉันจิ้มซีฟู้ดเพราะเขาให้มาแค่นี้แล้วจะเป็นซีฟู้ด
<laughs>
รสชาติไม่เหมือนที่อื่นลองชิม
อ๋อแต่ฉันชิมเปล่าๆก่อนแล้วกันนะไม่จิ้มซีฟู้ดแล้วก็ใส่กระเทียม
เดี๋ยวป่ะ
อืม รสชาติออกแนวเหมือนโชยุมากกว่าซีอิ๊วหวาน
ใช่แล้วก็
ออกเค็ม
แล้วก็ไม่หวานมาก
อืม
เป็นแนวแบบเค็มอ่อนๆ อืม อันนี้ไม่เคยกิน
อืม
ก่อนมากจะมาเป็นซีอิ๊วหวานเค็ม
ใช่ใช่
อันนี้เหมือนกินกับโชยุ
อันนี้เหมือนเป็นแซลมอนดองแบบญี่ปุ่นมากกว่าอืมใส่วาซาบิได้เลยอ่ะ
ญี่ปุ่นใช่ กุ้งแก้วแช่ปลา
โหตัวบะเอกอ่ะ
เขามีกระเทียมโทนไหมเธอด้วย
อุ้ยใช่หรอ
อืม
กระเทียมแผ่นเหอะไหนอ่ะโคนอ๋อเนี่ยนิดๆหน่อย
อืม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  บี ข้างตู้เย็นใหญ่มีกระเทียมโทนอยู่กระปุกหนึ่งหยิบมาหยิบมาหน่อย พี่ guzjung ก็เป็นตัวกินกระเทียมโทน
ๆเธอโชว์ไซกุ้งสิ
คุณผู้ชมขาอยากจะบอกว่า
ลองเทียบกับความกว้างของปากเธอ
กุ้งมัน กุ้งมัน กุ้งมันใหญ่มากอ่ะดูนี่
อือหือ
อ่ะเทียบกับหน้าข้าวเม่าใหญ่กว่าหน้าอุ้ยเป็นคนหน้าเล็กอ๋
ใหญ่มากเออ
อ อ่ะมาก็มาแล้วกินเลย
แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นไง
น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นเปรี้ยวเค็ม
อืม อือหือ อือหือ
อืม
ขอชิมน้ำจิ้มหน่อยนะ เหมือนวาซาบิดองเลย
อืมอร่อยมาก
เออโอ้ยแต่น้ำจิ้มแซ่บมากออกแนวเปรี้ยวหอมเหมือนหอมผักหรือสมุนไพรไม่รู้น้ำจิ้มรู้แต่เผ็ดเผ็ดเลย
เป็ดจี๊ดใช่ไหม
อืมเผ็ดจี๊ด
แต่ฉันชอบตรงที่มันหอมกระเทียมหอมอะไรอย่างนี้นะ
อร่อยนะ ใช่มันหอมอะหอมมากเลย
ใช่ อ่ะเราจะเริ่มกินของเรากินของตรงหน้านะคุณผู้ชมอะไรมาอยู่หน้าเราก็กินก่อน
เอาก็กินไปเลย
เดี๋ยวเราค่อยเอาแบบเอาจานอื่นเข้ามาเปลี่ยน มีข้าวมากินหมึกไข่อยู่ อืมก็อร่อยดี
อ๋อนี่ฉันก็มีน้ำจิ้มของฉันโด
ใช่สิฉัน แบ่งมาให้เรียบร้อย
นี่นะคะทุกคนแบบพริกอะเขาเป็นชิ้นๆเลยเห็นไหม พริกเขียวเนี่ยดูตำมาเป็นอย่างเงี้ย
ใส่ถ้วยเล็กมา
สดมาก ตะเกียบคุณข้าวเม่าก็คือมีความเกาหลีมากนะคะ
โคเรียโคเรีย
คือลื่นมาก <laughs> เอาไม่อยู่เลย อือหือ อือหือ อือหือ
กุ้งใหญ่มาก นี่เป็น หมูยอทอด อืมหมูยออร่อยว่ะอืมผมไม่ตื่นเต้นกับหมูยอมานานแล้วจะชิมหมูยอทอดนิดนึง
ขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันขอกินกระเทียมโทนก่อน
อืม เก่งมาก เดี๋ยวจับได้ยังไง
อืมอันนี้เหรอ
ได้ อันนี้เป็นแซลมอน นี่แซลมอนชิ้นหนามาก จะให้ดู ความหนา นี่ ขอกินกับข้าวนะคะเพราะว่า เป็นคนยองยองอาซิโย อืมอืมอร่อย
จริงเหรอ
ยำอร่อย
นี่มีเส้นด้วยนะทุกคนมีเส้นหมี่ด้วยจ้าเธอเห็นยัง
อืมเดี๋ยวได้แล้ว
อ่านี่มีเส้นด้วย
ไข่หมึกก็อร่อยไข่หมึกเดี๋ยวนี้นะมีขายทุกร้านเลยเพราะว่า
เออเดี๋ยวนี้เริ่มมีกันแล้ว
แมคโครเอาเข้ามาขาย
อ๋อเหรอ
เออก็ซื้อแมคโครกันได้หมดเลย
อ๋อแล้วต้องบีบมะนาวไหมเห็นทำไมเขาต้องมีมะนาวมาให้อ่ะ
คือแบบปลาหมึกบีบมะนาว
เออไม่แต่มันชิ้นใหญ่มากไข่นี้ขอตัดออกหน่อย
อืม
นี่ถ้าเราไม่มีคินดูนะก็จะไม่กล้ากินขนาดนี้นะเพราะว่าหมึกไข่อ่ะก็จังเคยเห็นที่เขาทำกันที่ตลาดนัดอ่ะโอ้โห ทั้งน้ำมันทั้งไข่แบบ
ไม่ไหว
อลังการงานสร้างมากอ่ะถ้าไม่มีตัวช่วยคือไม่กล้ารับประทานเลยนะคะช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงกักตัวแล้วไม่ออกไปไหน
ใช่
โอ้โหอืดตายพอดีเดี๋ยวผู้ชายทิ้งเหมือนปีก่อน
อย่ามาพูดอย่างนี้ เราอ้วนแค่ไหนเราไม่เคยโดนผู้ชายทิ้ง
อ่านั่นนั่นนั่น
จริง
ก็จริงนะ
แค่แค่ผู้ชายเลิกแล้วผู้ชายไปนินทาว่าอ้วน
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งแขนมาก
อืม
อร่อยนะเอาดีๆนี่คุณผู้ชม
อาหารดีเลยอ่ะ
ยำกุ้งสุก ใช้ดูว่ากุ้งอ่ะพอสุกแล้วมันหดใช่ไหมมันก็ยังใหญ่อยู่
อืมจริงเหรอ
ใหญ่อยู่
หดแล้วนะ
หดแล้วก็ยังใหญ่อยู่
โอ้
อ่า
เอาสิ
เนี่ยดูดิ
<laughs>
อืม
อืมชอบอาหารเขาหลากหลายดีแล้วก็รสชาติค่อนข้างมีความยูนิคในเรื่องของน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ซ้ำ ยำนี่รสชาติมาตรฐาน แต่ผัดหมี่นี่เลิศนะ
อืมหมูยอ
ไม่ค่อยมีร้านใช้เห็นไหมหมูยอเลิศใช่ไหม
อืมหมูยอโอเคเลย
ชอบหมูยอ หมูยอให้ตรงนี้ก็ได้ค่ะบีได้กินง่ายๆอืม
อืม ผัดหมี่เนี่ยคิดถึงมันมีกบมันมีชอบ
อืม แซลมอนหนามากจริงเนาะ
คือซาชิมิมาเอง อือหือ อืม
นี่อะไรคะแซลมอน ดี
น้ำแซลมอนดีอ่ะ
ก็บอกแล้วยำแซลมอนดี
อืม รู้สึกสดเข้มข้นหอมมะนาว
ใช่นี่คุณผู้ชม เข้ามามา
อือหือ
โอ้ย
ให้ feel มะนาวอตยเบาๆ
อืม
<laughs>
ช่วงนี้เป็นไงบ้างไม่ค่อยได้ไปไหนนะก็นั่งสมาธิอยู่บ้าน
ก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนก็เลยมีเด็กบอกว่าให้นั่งสมาธิอ่านหนังสือบ้าง
อืม อ๋อ ตลกกลัวขำ
<laughs> ช่วงนี้ก็นักข่าวตามตัวกันให้ว่อน
เออ
ถ้าบอกเราว่าไม่ไม่สัมภาษณ์แล้วคือพูดทีเดียวจบแล้ว
ใช
มั่นไม่มีอะไรจะพูดแล้วเอาจริงที่โพสต์ไปฉันว่าฉันพูดหมดแล้วไง <laughs> จะพูดอะไรอีก
คือครบอ่ะ
ครบแล้วจบแล้วไม่ต่อแล้วแต่บังเอิญอย่างโพสต์ล่าสุดเนี่ยที่โพสต์ต่อเพราะว่าน้องเขามาพูดว่าเราแบบพูดไม่จริงไง
ซึ่งไม่จริงหลักฐานพยานบุคคลเราเยอะมาก
เราก็เลย เราก็เลยเอาพยานหลักฐาน มาแปะว่าเรามีหลักฐานว่ามันจริงเท่านั้นเองแล้วก็ก็ไม่ต่อแล้วคราวนี้ไม่ต่อแล้วจริงๆจบ
อ้าวล่ะ แซลมอน เป็นคนชอบกินแซลมอนมากไม่รู้ยังไง
เธอต้องเป็นหมีแน่เลย
อืม
<laughs> อุ้ย
อร่อยมากบี
อร่อย
ไข่แดงหนึบเค็มอ่อนๆไม่แห้ง นี่เธอทำไมเธอไม่เอาพี่ชายเธอมากินด้วยฉันเป็น เอฟ ซี พี่ชายเธอมากดูกี่เทปฉันก็ขำ
ฮะ
โบ๊ะบะ
มันโบ๊ะบะมาก
โบ๊ะบะมาก
ใครชอบพี่ชายเข้ามาอยากให้มาออกเทปบ่อยๆคอมเมนต์นะคะเพราะว่ากระจังเป็นหนึ่งคนที่ชอบดูมากดูทีไรขำทุกทีอ่ะเอาจริงๆไม่ต้องดูก็ได้เห็นอยู่ด้วยกันทีไรอ่ะขำทุกทีอ่ะฮาจริงอ่ะสองคนเนี้ย
อืม คืองี้มันนั่งได้สามคนซึ่งน้ำมันก็ต้องคนกับเลือดถูกไหมล่ะ เนาะ
ซึ่งเราก็เลยเลือกผู้ชายก่อนพี่ชายอืม
ผู้ชายก่อนพี่ชายมันอยู่แล้วปกติมันอยากผู้ชายไปเรียนให้พี่ชายมาออก
<laughs>
อื้อหือ หิวหรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
กินได้เรื่อยๆเนาะ
อืม
เดี๋ยวจานนู้นคืออะไรอะหอยเหรอ
อืมมาแล้วเนาะเราเรือไปเจนนี่เป็นยำหอยนางรม
อืม
ซึ่งเขาไม่ได้มาเป็นแบบ อย่างนี้เขาเป็นน้ำยำปกติใช่ไหม
อือฮึโอ้ ใส่พริกเผา
อืมเอาไม่ต้องแล้ว อืม ว่ามีน้ำพริกเผาไหมคลุกเผื่อบางคนแบบชอบแบบมีน้ำพริกเผาหรือชอบแบบไม่มีน้ำพริกเผา
อืม
อืม แล้วเธอก็เอาเอากระเทยโรยเข้าไป
ฮะกระเทียม
อ่า อืม นี่
มาน้องหอยต้องโดนไปแล้ว โห
สุขุมวิทห้าสิบสามเผื่อตำรวจตามมาจับ
โอ้โห ล้นล้นเลยทุกคน
โอ้โห มันไม่ได้ล้นหรอกมึงอะตักเยอะ
ตักเยอะ <laughs> ก็กูตักเยอะกูโอ้โหล้นเลย อ่ะเดี๋ยวเอามาตัวเดียวนี่ตัวเดียวยังล้นเลยดู ย้อยนางทองย้อย
อยากกินมาหลายวันแล้วฉัน ไปบ้าง
ดี
ไหนสิ
ดีเลยสด รสชาติอร่อย
อืม ดีเลยว่ะ
ใช่ดีเลยอะ ปกติบางที่มันจะเป็นรสชาติที่ฉันไม่ชอบมันคือรสชาติยังไงไม่รู้พูดไม่ถูกเหมือนแบบเน้นไปทางพริกเผาพริกเผาหวานหวานแต่อันเนี้ยมันใช่อันนี้มันออกแนวยำยำ
อันนี้เปรี้ยว เปรี้ยว
ซึ่งก็จังชอบรสชาติแนวนี้มากกว่ามันเหมือนยำ
จริง แล้วมันรสชาติครบรสมันเปรี้ยวหวาน
อืม ใช่
อร่อยไหมคะ
หอยใหญ่มาก
อร่อยอ่ะ อืม ตรงนี้ช่วงล็อกดาวน์กรุงเทพเป็นโอกาสที่ดีนะที่คนจะใช้เวลาว่าง ดูแลหุ่น
อือฮึ
เปิดทำงานไปมันจะเป็น feel แบบว่าคนแบบทักแบบอุ๊ยไปทำอะไรมาสวยขึ้นผอมลง
เคล็ดลับมีคนถามฉันด้วยในไลฟ์สดต่างๆว่าพี่กระจังกินยังไงทำทำยังไงน้ำหนักถึงลดมาสิบโลกระจังทานกินดูทุกมื้อ
เออ อืม
แม้กระทั่งมื้อไหนที่รู้สึกว่าเป็นแค่แบบเหมือนข้าวไข่เจียวสมมตินะเป็นแบบมื้อเบาๆกระจังก็กินคือมันบล็อกอาหารมื้อนั้นได้ไม่มากก็จริงเพราะอาหารมื้อนั้นมันไม่หนักแต่อย่าลืมว่ามันไปเอาไขมันเก่าออกมาด้วยไง่
ใช
อ่ามันก็เลยช่วยนะคะกระจังก็คือกินทุกมื้อเลยถ้าใครไม่รีบแค่อยากคุมน้ำหนักเดิมก็กินเฉพาะมื้อก็ได้แต่ว่า
ใช่
สูตรที่กระจังกินส่วนตัวนี่คือสูตรส่วนตัวก็คือกินทุกมื้อ
เหมือนกันจะเลือกเฉพาะมื้อหนักก็ได้
ใช่แล้วแต่เลยอะ
อย่างนี้ผมต้องเอาไปให้เพื่อนนักศึกษากินหรือเปล่าครับแบบเพื่อนที่อ้วนๆอะไรเงี้ยที่มออะไรเงี้ยขายได้
แนะนำได้ไปแนะนำได้บางคนเขาอาจจะอยากลดหุ่นบางคนเขาอาจจะชอบหุ่น
อืม
ชอบแบบนั้นอย่างนั้นใช่
ที่เขาเป็นอยู่แล้วอืม แล้วแต่ใคร happy แบบไหน
ถูกต้องอืม
อืม แต่เราอ่ะเราพอเราเห็นตัวเองในกล้องอ่ะบางทีมันไม่สบายใจ
คือก็จะไม่ชอบตัวเองที่เวลาตัวเองรู้สึกว่าตัวเองอ้วนคือจะอึดอัดในการใส่เสื้อผ้ามาก
ใช่ มันไม่ไหว
ก็จะรู้สึกว่ามันแน่นแล้วก็ก็ต้องรู้สึกเหนื่อยง่ายมากด้วยความที่ก็จะเป็น hyperventilation บ่อยด้วยเป็นเป็นอาการของโรคหนึ่งอะนะอืมซึ่งเคยเป็นข่าวอยู่เหมือนกันแบบเข้า ไอ ซี ยู บ่อยอยู่ คือจะเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอะอ้วนเนี่ยอันตรายสำหรับกระจังมันมันสามารถมีโรคแทรกซ้อนได้เยอะกระจังก็เลยคิดว่า
อืม
ไม่ได้ต้องดูแลตัวเองนิดนึงอืม
แล้วที่รับไม่ได้ที่สุดอีดอกเลิกกับเราไปแล้วไปเมาว่าเราอ้วนอันนี้คือไม่ได้จริงๆ
<laughs>
อืมเราก็เลยแบบอืมเราก็เลยเป็น motivation หนึ่งในการที่จะทำตัวเองให้ดีขึ้นสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะ
ใช่ใช่จริงๆมันก็มีการพัฒนาการหลายอย่างอย่างจริงๆอ่ะเราไม่ได้มองว่าแบบเอ้ยคนอ้วนคนผอมแบบเป็นการแบบคือทุกคนมีหัวใจหมดแหละแต่มันอยู่ที่ว่าใครอยากพัฒนาตัวเองในด้านไหนอย่างกระจังอะอยากพัฒนาตัวเองอย่างเช่นอยากให้ร่างกาย
ถูก
firm ขึ้นอยากฝึกภาษาจีน
อืม อืม
อ่าอยากอ่าทำธุรกิจเก่งขึ้นเราก็จะไปเรียนสัมมนาถูกไหมอยากตัดต่อเก่งขึ้นหรืออะไรเงี้ยคือเราก็ปรับปรุงตัวเองทุกๆครั้งอะที่เวลาเราเลิกกับผู้ชาย
ใช่เออเออที่เราไปเรียนกัน
<laughs> ไม่คือเราเสียใจก็จริงนะแต่เราไม่เคยทำให้ตัวเองแบบว่ารู้สึกว่าปล่อยตัวกินอ้วนนอนเละเทะไปวันๆคือเมื่อไหร่ที่แบบเสียใจปุ๊บอะจะรู้เลยว่า
ใช่
restart เริ่มใหม่เว้ยจะผอมลงจะฉลาดขึ้นจะเก่งขึ้นจะรวยขึ้นจะสวยขึ้น นี่อันนี้จะเป็น way ของเรา
ใช่
<laughs> ไม่ยอม
ก็เลยทำให้เรามีวันนี้กันไง
ใช่
เพราะเราเลิกมาหลายคนเหลือเกินแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
<laughs> เราก็เลยพัฒนาได้เยอะมาก อยากจะบอกว่าก็ขอบคุณคินดูนะเพราะว่าต้องขอบคุณผู้ชายทุกคนที่ทำให้เรามีผลิตภัณฑ์คินดูออกมา
ๆเราจะบอกว่าขอบคุณผู้ชายทุกคนที่เข้ามานะคะ
ใช่ทำให้เรามีผลิตภัณฑ์นี้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้นะคะ แฟนเก่าๆทุกคนก็ยังมา reply story ว่าสวยมาก น่ารักมาก
แฟนเก่าโทรมาไม่หยุด
อืมไม่ได้โมนะคะ ทุกคน reply โอ้ยน่ารักเกินต้านงี้ เอออยากสวยหุ่นดี อย่าลืมคินดูนะคะ
ใช่
ไม่ต้องนานแล้วแต่คำสรุปไม่ได้ใช้ ทำยังไงจำไม่ได้แล้วด้วย
คุณผู้ชมมาเป็นว่าตำยำแซ่บลาดกระบังนะคะเป็นร้านยำอีกร้านนึงที่ reliable นะคือสั่งมากินได้อร่อยวัตถุดิบดีชิ้นใหญ่สด
อ่า ถือว่าสั่งแล้วไม่จกตา วันนี้เพิ่งเห็นเพจดังโดนเอง
ถูกต้อง
เพจย่อออ่างจอจาน สั่งกุ้งดองน้ำปลามา
อิ่มจัง
ในรูป
<laughs>
<laughs> ในรูปตัวเริ่มเลยแล้วสั่งมาเป็นแบบเศษกุ้งลอยๆอยู่ในน้ำปลา เนี่ย ถ้าเกิดว่าเห็นจากร้านนี้เราก็รู้สึกว่าโอ้ชิ้นใหญ่ได้ใจ
อืมใช่
อืม
สั่งได้นะคะเพจตามยำแซ่บลาดกระบังแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ว่าคุณผู้ชมจะทานอะไรอยากให้มีเอาไว้ก็คือคินดูไม่ต้องพกเป็นกล่องแบบนี้แคปซูลแผงแบบนี้พกใส่กระเป๋าเอาไว้
อยากจะบอก ไม่ต้องกลัวว่าจะสลับกับยาอื่น เพราะว่าแผงของเรามีสกรีนคินดูให้นะคะ
สวยงามนะคะ
อืม
ไม่สีชมพูเรียบร้อยก็เอาจริงอันนี้แอบสารภาพกับคุณผู้ชมว่าบางมื้อที่เขามากินหลังจริงเขามากินก่อนอาหารสองเม็ด
ใช่ใช่
สองเม็ดเราก็กินก่อนทุกมื้อเลยเพราะว่าเราเป็นเจ้าของเราก็กินตลอด
อื เรามีสต็อกอยู่แล้วไง
ใช่สั่งได้ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสินค้าขาดตลาด เพราะว่าเราก็เพิ่งแบบเพิ่งเคยลองขายเนาะ
ค่ะ เนาะใช
สั่งมาทีหมื่นสองหมื่นแล้วก็รู้สึกว่ามันเยอะมากแล้วคิดว่าปีนึงน่าจะหมด
่ ใช่ <laughs> ที่ไหนได้
ประเด็นสามวันหมดสี่วันหมดก็งงเขาก็งงกันว่าอ้าวแล้วมันต้องสต็อกเท่าไหร่ตอนนี้เราสต็อกเยอะแล้วก็พอที่จะมีพร้อมส่ง
<laughs> ใช่ ค่ะ
ให้คุณผู้ชมทันผอมได้ทันใจ
อือฮึ ค่ะ
ส่งวันนี้สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งอีกวันได้อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็สั่งกันได้ที่แอดคินดูแบบนี้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณguzjung
อืม ใช่
jiraa ด้วย
ขอบคุณค่ะคุณข้าวเม่าขอบคุณค่ะคุณอาร์ต
นะคะก็เดี๋ยวรีบไปนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวอัพไปเพื่อไม่ทันนะคะคุณผู้ชม <laughs> ถ้าชอบอยู่ดีอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเม่ามอยด้วยแล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยคลิปนี้อ้าวแหมเดี๋ยวแฟนคลับไม่ได้เห็นหน้า แฟนคลับไม่ได้เห็นหน้าเดี๋ยวนี้ชอบแบบ
อ๋อ
เออเดี๋ยวนี้
เอฟ ซี น้องมอสเหรอ
เอฟซี แล้วก็ไม่ใช่อะไรตัดตัวเองออกแบบพรีวิวตลอด
โอ๊ ยไม่ธรรมดา
มันแบบ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคนนี้อ่ะฉันโชว์ฝ้าใหม่ของฉันนี่ค่ะคุณผู้ชม หกหมื่นจุด